อ่า <laughs> ออกได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอาออกมาได้
โอ้จริงๆโอ้ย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 
เกาะอยู่บนตามโขดไม้หรือว่าตามแบบว่าดินหรือว่าตาม
ผมคิดว่า1 ล้านคะแนน <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PopPop PET มากับรายการ Pet Parade รายการที่จะพามาเรียนรู้สัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับผมเอ็มซีอันยองนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Porsche Exotic Zoo คุณพลอยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพลอยนะคะหุ้นส่วนร้าน Paws Exotic Zoo ค่ะ
คุณพลอยชอบดูหนังไหมครับ
ชอบค่ะ
แขกรับพิเศษก็เกี่ยวกับดูหนังใช่ไหมครับ
ใช่
ผมกลัวกว่าสิงโตกลัวกว่าสิงโต <laughs> เพราะว่าผมมีเรื่องเด็กๆมี กลัวเกี่ยวกับแมลงแต่ยอมรับได้โอเคเลยเรียนเชิญกันไหมครับ
ได้ค่ะเรียนเชิญน้องมาเลยค่ะ
โอเคครับ เชิญครับ อ๋อโอ้ วันนี้ แขกเชิญรับพิเศษแมงมุมนะครับ
ใช่ค่ะ
แนะนำแมงมุมหน่อยครับ
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้องแมงมุมชารันทูล่านะคะ ประเทศหรือว่าถิ่นกำเนิดของเขาก็คือจะเป็นที่ประเทศอเมริกาใต้นะคะ หรือว่าที่ประเทศบราซิล ก็คือของน้องแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็จะมีหลากหลายสี เขาก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป
แล้ววันนี้พามาสองตัวเหรอครับ
อันนี้เอามาแค่ตัวเดียวค่ะ
อ๋องั้นอันนี้อะไรครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นคราบค่ะที่น้องลอกคราบเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวน้องแมงมุม
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นคราบที่เขาลอกคราบได้แล้ว ก็หลังจากที่เขาลอกคราบเสร็จเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้สเปรย์น้ำนะคะฉีดตรงบริเวณตรงขอบเนี่ยประมาณ 3-4 ครั้ง เพื่อที่ให้กล่องค่ะมันมีความชื้น เพราะว่าที่ไม่ให้ไปยุ่งอะไรกับเขาในจังหวะที่เขายังลอกคราบไม่เสร็จ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆในช่วงที่เขาลอกคราบ
<laughs> แล้วจริงๆผมไม่อยากออกแต่อยากให้ดูดีๆออกได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอาออกมาได้ค่ะ
โอ้จริงๆโอ้ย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 วันนี้วันพิเศษก็เลยจ้านางแบบนี้นะครับ
คุณอาจจะลองไหมคะลองให้เขาแบบเล่นอยู่บนตัวคุณนะ
อันนี้เล่นเหรอครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะ <laughs> ไม่อันตรายใช่ไหมครับ
น้อง ไม่ค่ะ อันนี้แมงมุมทารันทูล่าก็คือจะเป็นแมงมุมที่ไม่มีพิษ เป็นแมงมุมที่คนส่วนใหญ่เขานิยมเลี้ยงกัน ถ้าเป็นน้องเพศเมียเนี่ยอายุขัยจะอยู่ที่ 10-30 ปีเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าเป็นน้องเพศผู้เนี่ยเฉลี่ยอายุขัยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2-4 ปี ถ้าเป็นน้องตัวนี้อายุอยู่ที่ปีครึ่งค่ะ
แล้วตอนนี้ทำไมไม่เดินนะครับ
คือถ้าเป็นน้องแมงมุมส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้แบบเดินเหมือนแบบแมลงทั่วไปที่แบบเดินดุกดิกดุกดิกไปอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่นิ่งแล้วก็จะแบบเกาะอยู่บนตามโขดไม้หรือว่าตามแบบว่าดินหรือว่าตามโพรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อากาศประเทศไทย พอดีใช่ไหมครับ
แต่ประเทศไทยอุณหภูมิค่อนข้างสูง แต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ แค่เราเลี่ยงในเรื่องของการโดนแดดหรือว่าโดนแสงแดดที่มันมากเกินไป เพราะว่าอย่างปกติอะค่ะ ถ้าเป็นแมงมุมเวลาที่เอามาเลี้ยงกันก็จะเลี้ยงแบบเลี้ยงโชว์เราอาจจะเลี้ยงไว้ตรงโต๊ะทำงานเอาวางสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าโชว์ตามชั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็จะไม่ได้ให้น้องออกไปเจอแสงแดดมาก
เราน้องปกติกินอาหารอะไรครับ
ปกติจะให้กินเป็นแมลงสาบดูเบียค่ะ กินแมลง
แมลงสาบเหรอครับ
ใช่ค่ะ กินแมลงสาบ แล้วก็กินแมลง แล้วก็กินหนอน ใช่ค่ะ ที่เขากินนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องแมงมุมเนี่ยเขาไม่ได้ทานอาหารบ่อย อาทิตย์หนึ่งเราจะให้อาหารอยู่ที่แค่1ครั้งแล้วก็อย่างส่วนน้ำเนี่ยค่ะ
โอ้
น้ำที่เราจะเอาให้เขาในบ่ออย่างเงี้ย เราก็จะให้เขาอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่ประมาณแค่1-2ครั้ง แค่นั้นพอ
แล้วน้องกิจกรรมอะไรดีครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกิจกรรมของน้องก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะ แล้วก็พาเขาออกมาเล่น เขาก็จะไต่บนตัวเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาพาเขาออกมาเล่นข้างนอกบ้าน ไม่ใช่ว่าให้เขาอยู่แต่ในตู้อย่างเดียว ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงก็คือจะเลี้ยงเพราะความชอบ อยากเอามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแบบว่าพ่นใยหรือว่าการทอใยของเขาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการกินอาหารส่วนใหญ่คนก็จะชอบดูวัฏจักรของเขามากกว่า
เราเคยโดนกัดไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคยโดนกัดเลย
จริงเหรอครับ
ใช่
งั้นยังไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยังพ่นใยไม่ได้
<laughs> สุดท้ายนี้น้องๆเหมาะกับใครที่สุด
ถ้าน้องแมงมุมอะค่ะสำหรับคนที่เหมาะที่อยากจะเลี้ยงน้องก็คือคนที่อยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้มีพื้นที่ที่เหมาะสม อาจจะเป็นนักเรียนอย่างเด็กๆเงี้ยค่ะ คนที่แบบอยากเลี้ยงน้องสัตว์แต่ว่าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้เขาก็จะหันมาเลี้ยงพวกสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างเช่นแมงมุมแทนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องข้อดีก็คือน้องเขาไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีเสียงดังรบกวนด้วย
อืม
แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการเลี้ยงสัตว์ที่แบบแปลกที่แบบแปลกจริงๆเลยที่ไม่ใช่น้องหมาน้องแมวจริงๆนี่เนี่ยค่ะ
เต็ม10ให้คะแนนความเลี้ยงยากกี่คะแนนครับ
ให้คะแนนความเลี้ยงยากอยู่ที่แค่3คะแนนค่ะ
3คะแนน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาเยอะ แค่ให้อาหารเขาแค่อาทิตย์ละ1ครั้ง ให้น้ำแค่อาทิตย์ละ1-2ครั้งแค่นั้นเอง แล้วก็แค่ดูในเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็ระวังเรื่องของมดอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นอันตรายต่อน้อง
อืม ผมคิดว่า1 ล้านคะแนน <laughs> เป็ดน่ารักมาก
ใช่ค่ะ น่ารักค่ะ
คุณพลอยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
รบกวนฝากร้านด้วยหน่อยครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สัตว์เลี้ยงสายพันธุ์แปลกนะคะ สายพันธุ์ Exotic นะคะ สามารถติดต่อนะคะ เพจของทางพลอยได้เลยนะคะ Paws Exotic Zoo นะคะ อย่างของทางร้านเราเนี่ยก็จะมีบริการที่ค่อนข้างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝากเลี้ยง ฝากขาย รับซื้อ รับเชิญนะคะ บริการให้เช่าตัวน้องนะคะ อาบน้ำตัดขนก็คือมีทั้งหมดเลย
วันนี้ก็ประโยชน์เยอะ จริงๆวันนี้ก็ประโยชน์มากเลยนอกจากผม <laughs> วันนี้ก็ประโยชน์มากเลยนะครับถ้าอยากเรียนรู้สัตว์เลี้ยงพิเศษใน PetParade อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่ออย่าพลาดวิดีโอของเราต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ